บทที่สอง การเลือกและเชื่อมต่ออุปกรณ์ในยุคดิจิทัล คอมพิวเตอร์และการเชื่อมต่ออุปกรณ์ในยุคดิจิทัล เป็นการดำเนินงานที่สามารถใช้ได้ทั้งอุปกรณ์สมาร์ทโฟนในการเชื่อมต่อกับเครือข่าย และการสื่อสารเชื่อมระหว่างฮาร์ดแวร์ด้วยกันเอง ส่วนมากเป็นการเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์ด้วยเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ผ่านทางสายโทรศัพท์ไร้สายหรือแบบผสมผสาน อินเทอร์เน็ตเป็นการรวบรวมเครือข่ายทั่วโลกที่เชื่อมต่อเข้าด้วยกันเป็นกลุ่มของเครือข่ายและไม่ได้เป็นเจ้าของโดยบุคคลใดกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง โดยได้รับความร่วมมือจากแต่ละเครือข่ายในการแลกเปลี่ยนข้อมูล ขั้นตอนของการสื่อสาร ขั้นตอนของการสื่อสารเริ่มต้นจากผู้ส่งสารที่มีการเข้ารหัส เป็นการเลือกวิธีสื่อสาร เช่น การพูด การใช้ท่าทาง การเลือกใช้ภาษา ที่มีการส่งข้อความ แล้วส่งไประหว่างสองคน หรือ สองถึงสาม คน อาจใช้ช่องทางที่แตกต่างกันตามแต่ละสถานการณ์ เช่น ผู้พูดกับผู้ฟังอยู่ห่างกันไม่เกิน หนึ่ง เมตร ควรใช้สัญญาณบลูทูธในการเชื่อมต่อผ่านระยะใกล้ๆ ช่องทางที่เป็นโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตหรืออื่นๆ จะใช้กับผู้พูดคนละประเทศ เครือข่ายของข้อมูล Data Communication เป็นการสื่อสารระหว่างมนุษย์ การสื่อสารระบบคอมพิวเตอร์ มีรายละเอียดคือองค์ประกอบของเครือข่ายข้อมูล ผู้ส่งสารจะเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในการถ่ายทอดข้อมูลจากอีกคนนึงไปสู่อีกคนนึง หรือส่งไปส่งมา หรือส่งไปหลายๆที่ไปสู่หนึ่งที่ คืออุปกรณ์การส่ง เช่น คอมพิวเตอร์แล้วก็สมาร์ทโฟน ผู้รับปลายทางก็เช่นเดียวกับผู้ส่ง สามารถสื่อสารได้ทั้งมนุษย์หรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีความต้องการของข้อมูลนั้นๆ ถ้าเป็นข้อมูลหรือข้อความจะเป็นสิ่งที่ส่งออกจากความต้องการของผู้ส่ง เป็นได้ทั้งอักษร เสียง ภาพ กระแสไฟฟ้าอื่นๆ ก็จะเกี่ยวข้องกับการส่งข้อมูลด้วยเช่นกัน ช่องทางสื่อสารแล้วก็สื่อกลาง จะทำหน้าที่ในการสนทนาเสียงผ่านสื่อกลาง โดยการเปล่งเสียงในสภาวะสุญญากาศได้ ระบบคอมพิวเตอร์ต้องอาศัยตัวกลาง ก็เช่นเดียวกัน อาจมีตัวกลางทั้งแบบมีสายและแบบไร้สาย การใช้กฎกติการะเบียบ การสนทนาระหว่างชาวไทยควรใช้ภาษาไทยในการสื่อสาร ดังนั้นสองฝ่ายจะเข้าใจตรงกันก็จะต้องมีการเข้ารหัสและถอดรหัสระหว่างผู้ส่งและผู้รับ รูปแบบของการส่งข้อมูลภายในเครือข่าย รูปแบบที่หนึ่ง เรียกว่า Duplex Duplex หมายถึงความสามารถในการรับและส่งข้อมูลด้วยอุปกรณ์ชิ้นเดียวกัน ซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ Half Duplex แล้วก็ Full Duplex Half Duplex เป็นการรับส่งข้อมูลพร้อมๆกัน ถ้าฝ่ายหนึ่งส่งข้อมูลอีกฝ่ายหนึ่งต้องเป็นฝ่ายรับ ไม่สามารถจะส่งข้อมูลอื่นๆได้ หรือ อีกฝ่ายจะต้องยกเลิกการส่งข้อมูลก่อน จะเปลี่ยนฝ่ายรับเหมือนใช้วิทยุฟูลดูเพล็กซ์สามารถรับและส่งข้อมูลไปพร้อมๆกัน เหมือนกับการพูดคุยผ่านโทรศัพท์ สื่อกลางเพื่อเชื่อมต่อมีหลากหลายชนิด หนึ่ง สายโทรศัพท์ Telephone Cable เป็นสายมาตรฐานที่ใช้เพื่อการเชื่อมต่อโทรศัพท์บ้าน ในสมัยก่อนเขาใช้โทรศัพท์เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตบ้าน แต่ว่าเนื่องจากข้อจำกัดในการรับและส่งข้อมูล ให้บริการอินเทอร์เน็ตส่วนมากจะใช้สายโคเอเชียลแทน เพื่อตอบสนองการใช้งานผู้ใช้ที่รองรับปริมาณผู้ใช้งานที่มากขึ้น สายโคเอ็กเชียลเรียกสั้นๆว่าสายเคเบิลทีวีสามารถต่อจากเสาอากาศหรือจานดาวเทียมได้ ข้อดีของสายโคเอ็กเชียลก็คือ จะช่วยป้องกันการรบกวนสัญญาณได้ระดับหนึ่ง รองรับสัญญาณแบบอนาล็อกแล้วก็แบบดิจิตอล แต่ข้อเสียก็คือมีราคาแพง สายคู่บิดเกลียว Twist Pair Cable สามารถที่จะพันเกลียวเป็นคู่ๆ เรียกว่าเป็นสาย pair หรือสายแลน สายคู่บิดเกลียวจะมีประโยชน์ในการป้องกันรบกวนสัญญาณต่างๆ จากภายในแล้วก็ภายนอก จะมีสายสองชนิดก็คือ ยู ที พี เป็นแบบมีฉนวน และสาย เอส ที พี เป็นแบบไม่มีฉนวน ส่วนมากสายนี้จะเชื่อมต่อเข้ากับระบบแลนด้วยหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า สายใยแก้วนำแสง Optical Fiber Cable สายนี้จะมีข้อมูลที่มีประสิทธิภาพในการส่งและรับสูงแล้วก็มีราคาแพง นอกจากจะใช้วัสดุในการทึบแสงแล้วยังใช้พวกยางพลาสติกหล่อภายในเป็นใยแก้ว แล้วก็มีการใส่ระดับแสงที่เดินทางผ่านได้ ข้อมูลในรูปแบบนี้จะสามารถส่งได้รวดเร็ว